ราศีตุลการงานดีมีคนช่วยเหลือ การเงินดีแต่มีรายจ่ายแฝง ความรักควรใส่ใจกันมากขึ้น สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีตุลครับ พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์กันครับ ช่วงที่ 5-11 มิถุนายน 2566 ของชาวลัคนาราศีตุลครับ ก่อนเข้าเนื้อหา ขอเชิญชวน ชาวลัคนาราศีตุลพิมพ์คอมเมนต์กันเลยครับว่าตุลการงานดีมีความสำเร็จ ให้คุณมีรับความเป็นสิริมงคลตั้งแต่เริ่มต้นรายการกันเลยนะครับ พยากรณ์เรื่องของวาสนาการงานการเงินและก็ความรักนะครับ ดูที่ดาววาสนากันก่อนนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลครับ มีดาวพระศุกร์นะเป็นดาวจุลตนุหรือดาววาสนาครับช่วงนี้ยังคงเข้มแข็งครับเป็นจุลจักรอยู่เรือนสุภะวาสนาโดยรวมมีการพัฒนาตนเองนะครับคุณจะเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับช่วงนี้โดดเด่นนะครับเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือหัวหน้าเจ้านายได้ดีได้รับความช่วยเหลือครับใครทำมาค้าขายก็มีโอกาสสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเรื่องของลูกค้ารายใหญ่แล้วก็ลูกค้าประจำเป็นอย่างดีนะครับ ทั้งนี้ดาวพระศุกร์ยังเป็นดาวจุลมรณะของคุณด้วยนะแต่ตำแหน่งเข้มแข็งจะเป็นความหมายในทางที่ดีครับใครที่ทำงานใหญ่ๆหรือว่างานยากๆทำได้ดีครับมีโอกาสสำเร็จสูงนะครับใครทำงานกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ครับเรื่องของ เซลล์ในหน้าพ่อค้าคนกลางครับเกี่ยวข้องกับบ้านที่ดินหรือรถยนต์ช่วงนี้โดดเด่นนะครับสามารถทำงานกลุ่มนี้ได้ดีนะครับ ต่อที่ดวงการงานครับ ชาวลัคนาราศีตุลครับมีดาวพระจันทร์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะครับ สัปดาห์นี้มีการย้ายราศี3ครั้งนะครับ ช่วงวันที่5-6ครับเจ้าเรือนการงานอยู่ที่เรือนสาชาช่วงนี้ ก็มีโอกาสที่งานจะเจรจาค้าคล่องเป็นอย่างยิ่งนะครับมีเครดิตมีความโดดเด่นด้านการติดต่อสื่อสารการประสานงานครับใครทำงานเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าช่วงนี้เจรจาค้าคล่องมากครับมีโอกาส เห็นช่องทางรายได้เสริมด้วยนะครับมีโอกาสที่ลูกค้าจะบอกต่อแนะนำสินค้าและบริการคุณให้กับลูกค้าท่านใหม่ด้วยนะครับถือว่าโดดเด่นนะครับ วันที่ 7-8 นะครับดาวพระจันทร์นะครับเจ้าเรือนกัมมะอยู่ที่เรือนพันธุเป็นประช่วงนี้การงานส่วนหนึ่งอาจจะมีงานที่มากขึ้นนะครับใครทำงานบริษัทองค์กร แต่ส่วนหนึ่งมันเป็นงานของเพื่อนร่วมงานนะครับบางครั้งก็มา ขอความร่วมมือหรือขอความ สัมพันธ์ที่ดีให้คุณมาช่วยเหลือการงานนะครับทำให้คุณเนี่ยก็มีโอกาสใช้ช่วงนี้ในการแสดงความสามารถนะครับแล้วก็ ถ้าผลงานโดดเด่นก็มีโอกาสได้รับความดีความชอบจากหัวหน้าเจ้านายนะครับใครทำมาค้าขายก็ถือว่าโดยรวมถือว่าค้าขายปกติดีนะครับช่วงนี้ค้าขายดี วันที่ 9-11 นะครับดาวพระจันทร์นะครับอยู่ที่เรือนปุตตะช่วงนี้ก็มีโอกาสสัมพันธ์กันชัดเจนเรื่องของการงานกับผู้ที่มีอายุน้อยกว่าหรือว่า ใครทำงานบริษัทองค์กรก็หมายถึงเรื่องของผู้ใต้บังคับบัญชาครับสนับสนุนงานคนดีหรือว่า ลูกน้องบริวารนะครับรวมถึงผู้ที่มีอายุน้อยกว่าด้วยนะจะช่วยเหลืองานคนดีครับใครทำมาค้าขายหมายถึงลูกค้า ที่มีอายุน้อยกว่าครับสนับสนุนสินค้าและบริการนะซื้อคุณดีครับซื้อคุณได้อย่างมากครับแล้วก็ปุตตะยังหมายถึงลูกค้ารายใหม่ด้วยมีโอกาสที่จะสนับสนุนคุณดีนะครับและก็บอกต่อสินค้าและบริการของคุณเช่นเดียวกันนะครับถือว่าการงานโดยรวมก็ยังคงดีครับสัปดาห์นี้นะครับ การติดต่อสื่อสารการประสานงานการเข้าสังคมนะครับดาวพฤหัสบดีช่วงนี้ยังคงเข้มแข็งครับอยู่ที่ราชาโชคครับเป็นอุดมเกณฑ์ด้วย โดยเฉพาะคุณเจรจาเสนอ สินค้าและบริการหรือว่าเสนองานกับผู้ที่ต่างเพศกับคุณมักได้รับความช่วยเหลือเป็นพิเศษครับใครเป็นเซลล์เป็นนายหน้าเป็นพ่อค้าคนกลางช่วงนี้ก็พยายามเสนอให้กับผู้ที่ต่างเพศกับคุณครับเขาจะเมตตาเอ็นดูช่วยเหลือนะครับซื้อสินค้าและบริการของคุณครับมีโอกาสเจรจาแล้วปิดการขายได้ง่ายได้ไวนะครับ ทั้งนี้ครับดาวพระพุธดาวเจริญสุภะมาอยู่ที่เรือนมรณะครับช่วงนี้ถ้ามองเรื่องของการทำงานบริษัทองค์กรเนี่ยพยายาม มีอะไรก็พยายามสื่อสารให้ดีนะ กับหัวหน้าเจ้านายผู้บังคับบัญชาครับบางครั้งมีโอกาสผิดพลาดได้นะครับเรื่องของเอกสารหนังสือสัญญาอักษรหรือว่าตัวเลขดูให้ดีด้วยนะครับ ดวงการเงินครับชาวลัคนาราศีตุลครับมีดาวพระอังคารครับเจริญกระดุมพระการเงินนะครับช่วงนี้อ่อนกำลังอยู่ที่เรือนการงานครับคือการเงินอาจจะ งานดีอยู่แล้วหรือมีส่วนหนึ่งต้องพัฒนาตนเองครับแต่การเงินส่วนหนึ่งอาจจะมีเรื่องของรายจ่ายแฝงครับเรื่องของการทำงานนั่นแหละครับใครทำงานบริษัทองค์กรอาจมีรายจ่าย การเงินยังคงปกติดีนั่นแหละครับเพียงแต่มีรายจ่ายเกี่ยวกับการทำงานรายจ่ายแฝงเกี่ยวกับ เพื่อนร่วมงานการสังคมโดยรวมถือว่าขอให้คุณเตรียมการให้ดีแล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งไว้นะครับเป็นเงินสำรองฉุกเฉินไว้แล้วก็รายจ่ายโดยรวมก็ยังปกติดีเนี่ยคุณก็จะมีเงินเหลือกินเหลือเก็บได้นะครับพยายามทำแผนการใช้จ่ายล่วงหน้านะครับ ส่วนผู้ที่ทำธุรกิจกิจการร้านค้าโดยรวมก็อาจจะมีส่วนหนึ่งบางครั้งมีเรื่องของต้นทุนสินค้าและบริการที่เพิ่มขึ้นนะครับมันทำให้ รายได้เนี่ยอาจจะส่วนของกำไรอาจจะลดลงไปบ้างครับแต่ถ้าคุณมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานนะครับสู้งานให้เต็มที่ก็รายได้ก็จะกลับมาดีนะครับโดยรวมถือว่าการเงินเนี่ย ยังคงปกติดีนะเพียงแต่ต้องวางแผนรายจ่ายนะครับ ดวงความรักครับชาวลัคนาราศีตุลนะครับมีดาวพระอังคารครับเป็นดาวเจริญปัตตนิเรื่องของคู่ครองแล้วก็คนรักนะครับ ช่วงนี้อ่อนกำลังนะครับอยู่ที่เรื่องการงานนะครับ ใครที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนรักอยู่แล้วส่วนหนึ่งอาจจะมีเวลาให้กันไม่ตรงกันหรือว่ามีความเห็นเรื่องของการทำงานอาจไม่ตรงกันนะครับก็พยายามคุยกันให้มากครับใช้เหตุใช้ผล ลดการใช้อารมณ์นะครับโดยเฉพาะคุณนะครับชาวลัคนาราศีตุลพยายามพูดคุยเหตุผลแล้วก็คุยกันให้ดีให้กำลังใจกันครับก็จะประคับประคอง ถนอมน้ำใจแล้วก็ความรักก็เป็นปกติดีนะครับส่วนผู้ที่ยังโสดอยู่ที่ดาวพระศุกร์ช่วงนี้ เจริญปุตตะด้วยถือว่าดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลผู้ที่ยังโสดช่วงนี้ก็มีโอกาสนะครับพบรัก จากทางไกลบ้างจากการสื่อสารทางไกลหรือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ แนะนำให้รู้จักกันนะครับมีโอกาสที่จะคุยกันได้แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ที่อายุมากกว่าคนด้วยนะครับแล้วก็คุยกันได้ครับช่วงนี้เพราะถือว่ารักใหม่ยังคงดีนะครับแต่การเป็นดาวคู่ครองนั้นก็ต้องดูใจกันยาวๆนะครับ สรุปดวงรายสัปดาห์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับถือว่าการงานดีนะครับมีคนช่วยเหลือคุณอย่างแน่นอนนะครับมีบททดสอบอยู่บ้างแต่คุณพัฒนาตนเองนะครับ การเงินดีนะครับเพียงแต่อาจจะมีรายจ่ายแฝงบ้างครับเตรียมการให้ดีนะครับความรัก ควรใส่ใจกันมากขึ้นนะครับแล้วก็จะผ่านช่วงนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ ท้ายนี้ครับกระผมก็ขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีตุลพิมพ์คอมเมนต์นะครับ ตุลการงานดีมีความสำเร็จ คุณมีการงานที่ดีมีความก้าวหน้า และความสำเร็จเป็นของคุณตลอดปีและตลอดไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ